พาคุณผู้ชมไปดูการจัดงานประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวของชาวอำเภอห้วยแถลงค่ะ บรรยากาศที่วัดหนองซำตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา พระครูเมตตาสารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอห้วยแถลง เจ้าอาวาสวัดหนองซำร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจัดประเพณีบุญคูณลานหรือสู่ขวัญข้าวของชาวอีสาน สำหรับประเพณีบุญคูณลานมักจะจัดขึ้นในเดือนยี่ตามปฏิทินอีสานของทุกปี เรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานบุญเดือนยี่ซึ่งการทำบุญคูณลานของแต่ละพื้นที่นั้นจะทำไม่พร้อมกัน ขึ้นอยู่กับการเก็บเกี่ยวข้าวว่าจะเสร็จเมื่อไรวันที่จะขนข้าวขึ้นยุ้งข้าวก็จะเป็นวันทำบุญคูณลาน โดยมีพิธีเรียกว่าขวัญข้าวก่อนที่จะมีพิธีเชิญแม่ธรณีออกจากลานและบอกกล่าวพระแม่โพธิ์ศพจึงนำเครื่องประกอบพิธีบางส่วนไปวางเอาไว้ที่กองข้าวหรือหลอมข้าว เสร็จแล้วทางเจ้าของนาข้าวก็จะตั้งจิตอธิษฐานและหลังอธิษฐานก็จะเริ่มพิธี หลังจากสู่ขวัญข้าวเสร็จก็จะเป็นการขนข้าวขึ้นยุ้งก่อนขนข้าวขึ้นยุ้งเจ้าของจะต้องไปเก็บเอาใบคูณและใบยอมาเสียบเอาไว้ที่เสายุ้งข้าวทุกเสาถือเป็นเคล็ดว่าขอให้ค้ำคูณขึ้นไปจากนั้นจะเชิญขวัญข้าวและพระแม่โพธิ์ศพขึ้นไปยังยุ้งข้าวด้วยซึ่งเป็นประเพณีโบราณของชาวอีสานที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ